อ่ะวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็จะมาทำการรีวิวแอดออนนะครับซึ่งแอดออนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับมีชื่อแอดออนว่า Murder Sans Add-on นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งแอดออนอันนี้จะเป็นแอดออนอะไรเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวลิงก์แอดออนนะครับผมก็จะทิ้งไว้ในคำอธิบายเลยนะครับก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับเป็นแอดออนของ Minecraft บนมือถือนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแอดออนอันนี้เนี่ยมันเป็นแอดออนอะไรที่แบบค่อนข้างแบบ เวอร์วังอลังการงานสร้างมากนะครับผมนะ คือแบบผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับสำหรับแอดออนอันนี้คือมันเป็นแอดออนฆาตกรที่น่าจะเป็นฆาตกรที่จะอ่าไม่สามารถฆ่าได้แล้วนะครับผมซึ่งผมแบบว่าลองไปหาวิธีการฆ่ามาแล้วก็หาไม่ได้เลยนะครับใครรู้วิธีการฆ่าของเจ้าตัวฆาตกรในแอดออนอันนี้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยหาวิธีทุกอย่างแล้วนะครับเพื่อที่จะฆ่าเจ้าตัวฆาตกรตัวนี้นะครับมันฆ่าไม่ได้นะครับผมนะ โอเคมาก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับหลังจากที่เราลงแอดออนอะไรเสร็จสรรพเนี่ยมันจะมีของอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับโอเคซึ่งของนะครับที่เพิ่มเข้ามาจะอยู่ข้างล่างหมดเลยนะก็จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะก็จะมีพวกอาวุธสามอันนะครับแล้วก็ตัวฆาตกรตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้นะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะ <laughs> มาเริ่มเสกกันนะครับอ๋อก่อนที่เราจะไปเสกนะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลก่อนดีกว่านะครับก็สำหรับข้อมูลของฆาตกรตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเอ่อเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นเอ่อนักฆ่านองเลือดนะครับเพราะว่าเอ่อเจ้าฆาตกรตัวนี้นะครับผมเขาได้ฆ่าเจ้าเอ่อพาไพลัสนะครับผมน้องชายของตัวเขาเองนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นบ้านะครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับก็สำหรับเจ้าตัวเอ่อ Murder Sans นะครับผมจะไม่เกิดเองตามธรรมชาตินะแต่ว่าเราสามารถที่จะเสกออกมาได้นะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีพลังค่อนข้างเยอะเกินไปนะครับเยอะเกินที่มันจะเกิดได้เองตามธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเสกมันออกมานะครับซึ่งสามารถเสกได้สองวิธีนะก็คือเนี่ยหยิบเจ้าไข่หรือว่าเจ้าไอเทมชิ้นนี้มานะครับหรือว่าจะใช้ในส่วนของเอ่อคำสั่ง summon ก็ได้นะครับ summon นะครับเอ่อเดี๋ยวผมพิมพ์แบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ อ่ะนี่คำสั่งอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะเสกเจ้าตัวเอ่อ Murder Sans นะครับหรือว่าเจ้าตัวฆาตกรตัวนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ถ้าเกิดเจ้าเอ่อ Murder Sans นะครับผมเกิดขึ้นมานะครับมันจะเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ครับ นี่เห็นไหมท้องฟ้านะครับผมก็จะเปลี่ยนสีไปนะนี่เห็นไหม ท้องฟ้าในเกมก็จะเปลี่ยนสีไปอย่างนี้เลยนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นหน้าตาของฆาตกรนะครับหรือเจ้าตัวเอ่อ Murder Sans นั่นเองนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะคือบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนในเกม Minecraft นะครับผมฆ่าได้หรือว่าหยุดเขาได้เลยนะครับนะ คือแบบโหดมากนะครับตัวนี้นะคือไม่สามารถฆ่าได้นะคุณผู้ชมดูนะ Q S E ไม่ตายครับคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวผมตายหมดเลยนะแต่ว่าเจ้าตัว Murder Sans เนี่ยไม่ตายนะไอตัวฆาตกรตัวนี้นะครับและเขาเนี่ยสามารถที่จะแบบ ฆ่า Wither ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เนี่ย ดูนะ คือแบบฆ่า Wither ได้แบบสบายๆเลย เอ้ยเดี๋ยวผมขอทำการแบบ stop sound ก่อนนะครับ คือแบบเพลงมันดังนะครับ เนี่ย คือสามารถฆ่า Wither ได้แบบง่ายดายเลยนะครับผมนะ คือแบบโหดมากนะครับ เนี่ยแล้วคุณผู้ชมดูดิ คือพลังแบบโคตร โอ พี นะครับผมนะ เอ่อ เดี๋ยวนะ มีข้อมูลอะไรอีกบ้างที่เขาบอกมานะครับ เอ่อ เมื่อเจ้าตัวนี้นะครับผมปรากฏมาท้องฟ้ามันก็จะเปลี่ยนสีเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยคือท้องฟ้าในเกมจะดูแบบมืดหม่นน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นสีม่วงๆอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวเอ่อ Murder Sans เนี่ยเขาสามารถที่จะใช้กระดูกชนิดต่างๆได้นะครับ ในการโจมตีนะครับผมนะ บางชนิดเนี่ยจะทำให้ความเร็วของตัวละครเนี่ยหรือตัวเราเนี่ยช้าลงด้วยนะครับผมนะ แล้วก็สามารถที่จะเอ่อทำให้ตัวเราเนี่ยลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็ทำให้ตัวเราระเบิดได้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ยังสามารถเรียกพวกเอ่อไอเนี่ย Blaster นะครับผมนะที่เรียกว่าเอ่อ Gaster Blaster นะครับซึ่งสามารถยิงเลเซอร์ได้ด้วยนะครับ ที่มันเป็นแบบเอ่อคล้ายๆหัวมังกรนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมมองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมเสกให้ดูใหม่นะ ที่แบบมันอยู่คล้ายๆหัวมังกรอ่ะ มันจะมีที่แบบว่าอยู่คล้ายๆหัวมังกรอ้าวเจ้าตัวฆาตกรเราหายนะทุกคน Murder Sans ผมไปไหนอ้าวนู่นนู่นนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยนะคุณผู้ชมดูดิโอ้โห คือพลังมัน โอ พี เกินเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคือมันมีเลือดใช่ไหมเลือดมัน สี่สิบสี่ทับสี่สิบสี่ ใช่ไหมต่อให้เราเนี่ย แบบเอาอาวุธที่มันแถมมากับตัว add-on ใช่ไหมไปตีหรือไปฆ่าอะไรมันเนี่ย ดูนะ เนี่ยตอนนี้คือผมตีแล้วเลือดมันลดใช่ไหมอันเนี้ยตีแล้วเลือดลดอะไรพวกนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวรอไปเรื่อยๆนะอ่ะผมจะตีให้แบบจนเลือดมันหมดนะรอนะครับ รอปึ๊บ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 อ่ะตีไปเรื่อยๆนะครับ ต่อให้ใช้แบบอาวุธชิ้นไหนก็ไม่น่าจะฆ่าได้นะ เออใครรู้วิธีการฆ่าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ คือผมหาวิธีฆ่ามันแล้วมันไม่ตายอ่ะ อ่ะ นี่ เห็นไหม ตีจนแบบเลือดหมดไปแล้ว ก็ไม่ตายเนี่ย คราวนี้ตีไม่เข้าแล้ว ฮะมันจะขึ้นแบบเป็นตัวหนังสือ ตัวหนังสือน่าจะอ่านว่ามิดใช่ไหมคิดถึงใช่ปะเนี่ย ใช่ไหมมิดใช่ไหมคิดถึง เนี่ย คือมันฆ่าไม่ได้แล้วว่าทุกคน เห็นปะเดี๋ยวนะลองแบบเอาไอเทมชิ้นอื่นในตัวเกมซิว่ามันฆ่าได้หรือเปล่า แต่ว่าเจ้าตัวไอ้ฆาตกรเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหนีเราได้นะ คือมันแบบไม่มีพลังในการหลบหลีกหรือว่าหลบหนีอะไรเงี้ย แต่ว่าพลังมันเยอะนะ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะหลบหลีกการโจมตีได้นะ เนี่ยเห็นไหมคือฆ่าไม่ได้แล้วเห็นไหมเนี่ย แล้วใครจะไปสู้เจ้าตัวนี้ได้อ่ะ นะครับผม โอเค Wither ปึ๊บ เนี่ย พลังเนี่ยโคตรโหดเลยเนี่ยไอเนี่ยที่มันยิงเลเซอร์ได้เนี่ย โคตรโกงนะครับผมไอ้ Blaster เนี่ย แบบ Wither ทีเดียวตายเลยอะนะครับผมนะ มันสามารถแบบว่า summon เจ้าตัวมังกรได้ไหม dragon เนี่ย ไม่ได้นะ เฮ้ย นี่ไงปึ๊บ ดูสิ มังกรจะสู้ได้หรือเปล่า มังกรยังสู้ไม่ได้ทุกคน ผมว่ามันไม่ใช่แล้วฮัลโหล เดี๋ยว คือพลังคุณพี่จะโหดไปไหนครับ Ender Dragon ปึ๊บ ดู มังกร ก็ยังสู้ไม่ได้ เนี่ย ตายเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างแบบตัวเราเนี่ย มันจะรอดไหมทุกคน เอ่อ เดี๋ยวผมทำการแบบ set world นะครับ set world ไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ เราก็จะทำการแบบ game mode survival อ่ะ มาดิ murder โอเค เนี่ย ใครจะไปสู้ได้ถามจริง ไอ้นี่มันตัวบั๊กตัวบั๊กของเกมปะเนี่ยฮะ มัน มันไม่ใช่อะทุกคน มัน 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 เนี่ย เนี่ย คือมันไม่ใช่แล้วครับ โอ้โห มัน มันไม่ใช่อ่ะ มันโกงเกิน เออ มันฆ่าไม่ได้อะทุกคน แล้วถ้าสมมติแบบผมหนีไปอยู่ไกลๆเนี่ย มันจะตามมายุ่งกับเราไหม เพราะว่าทางผู้พัฒนาแอดออนเขาบอกว่าถ้าเราหนีได้ก็ให้หนีไปนะครับ อย่าหาวิธีไปต่อสู้กับมันเลย เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะฆ่าได้นะครับสำหรับเจ้าตัวฆาตกรนะครับ หรือว่าเจ้าตัว Murder Sand นะ ท้องฟ้านี่ก็คือแบบจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเนาะ คือไม่สามารถแบบเปลี่ยนอะไรได้เลยอะถ้าผมอยู่นี้นี่ คือน่าจะไม่มีผลอะไรใช่ไหม มันน่าจะตามผมมาไม่ได้ เอา Wither แล้วกันนะครับ ปึ๊บ เออ มันไม่ตามมานะ โอเค นะครับ เราสามารถที่จะเล่น map เดิมได้นะ เอาชีวิตรอดอะไรได้ปกตินะครับ แต่ว่าเราต้องหนีออกจากเจ้าตัวเอ่อ Murder Sand เนี่ยไปให้ไกลที่สุดเลยนะครับ เราถึงจะมีชีวิตรอดได้ ถ้าเกิดเราเรียกมันออกมาแล้ว หรือว่าเสกมันออกมาแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมผมเหลือเหลือหัวใจเดียวนะทุกคน อย่าบอกนะว่าเจ้าตัว Murder Sand ทำผมให้เหลือหัวใจเดียวเนี่ย เอาจริงดิ เฮ้ย นี่แบบว่าสามารถเสกเลือดผู้เล่นให้เหลือแบบว่าหลอดเดียวได้ด้วยเหรอ ผมว่ามันมันโกงเกินนะครับ ตัวนี้นะ เออ มันไม่ใช่แล้วอ่ะทุกคนนะ ใครรู้วิธีการฆ่าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ เห็นว่ามันสามารถที่จะ summon อีกอีกวิธีได้นี่ โดยใช้คำสั่งนี้ใช่ไหมปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมอ้าวแล้วมันไปเกิดตรงไหนนะอ้าว Murder Sand ผมหายนะ เหมือนเมื่อกี้ผมเสกมาแล้วนี่ใช่ไหมปึ๊บ คือยังไงมันสามารถมีแค่ตัวตนเดียวได้ต่อหนึ่ง map เหรอ ใช่ไหมทุกคน อ่า จริงๆด้วยนะครับ มันมีได้แค่หนึ่งตัวต่อหนึ่ง map เท่านั้นนะครับ โอเค มา ตอนนี้ผมก็ได้สร้าง map แล้วก็ลง add-on ใหม่แล้วนะครับ ปึ๊บ นี่ไง คือมันไม่สามารถมีสองตัวตนได้นะครับ มันมีได้แค่ตัวตนเดียวเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมเหมือนจะรู้วิธีลบล้างเจ้าตัวนี้แล้วปะ คือมันต้องเสกมาพร้อมกันสองตัวนะทุกคน เห็นปะ ถ้าเกิดเราเสกมาสองตัวปุ๊บ อีกตัวหนึ่งจะหายไปเลยเว้ย อ่ะ อันนี้คือแบบตัวแรกใช่ไหม แล้วเสกมาอีกตัวปุ๊บเนี่ย ไอตัวแรกที่เราเสกมามันจะหายไปเลยเว้ย อ่า ผมรู้วิธีการฆ่า Murder Sans แล้วนะ ก็คือเราต้องเสกมันมาสองตัวเว้ย มันถึงจะสามารถฆ่าได้นะ เออ โอเค รู้วิธีการฆ่าแล้วทุกคน แต่ว่าไอ้ท้องฟ้าเนี่ยมันอาจจะไม่เปลี่ยนนะ เนี่ย ถ้าเกิดเราเสกมาแค่ตัวเดียวเนี่ย น่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตตัวไหนสู้ได้เลยนะครับ ขนาดแบบเจ้าตัว เอ่อ ไอ Ender Dragon เนี่ย ยังสู้ไม่ได้เลยนะครับ คือแบบ เนี่ย เดี๋ยวมันโดนทีเดียวตายเลย อ้าว ไอ้นี่มังกรหนีไปได้นะครับ เนี่ย คือมังกรยังสู้ไม่ได้อ่ะ มันต้องเก่งขนาดไหนอะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ add-on ที่มีชื่อว่า Murder Sans นะครับ ก็ลองโหลดไปเพิ่มความชิบหายให้กับตัวเกม Minecraft ดูได้นะครับ นี่ เห็นไหมมันสามารถทำให้เราแบบว่าดึงขึ้นมาบนฟ้าได้นะครับ นี่ขนาดผมอยู่ในโหมดเอ่อ Creative นะ ผมยังโดนแบบพลังของมันได้เลยอะนะครับผมนะ ก็ลองโหลดไปเล่นกันดูเนาะ ไปเพิ่มสีสันให้กับตัวเกมได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะฆ่าเจ้าตัว Murder Sans นะครับ ก็แนะนำให้เสกมาสองตัวนะ มันก็จะหายไปเลยนะครับผมนะ ก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับผม เดี๋ยวลิงก์ add-on ก็จะอยู่ในคำอธิบายนะครับ ก็โหลดไปเล่นกันได้เนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ แล้วก่อนที่จะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลของเจ้าตัว add-on ในนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ เพราะว่าผมเองก็อาจจะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับตัว add-on อะไรมากสักเท่าไหร่เนาะ หน้าตาถือว่าหลอนมากเลยเนาะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ ก็ผิดพลาดประการใดนะครับผมตกหล่นอะไรไป ไม่ได้รีวิวอะไรไป หรือว่ารีวิวอะไรมั่วไปในคลิปนี้ หรือว่า add-on อันนี้ ผมก็ต้องกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมตายได้ยังไงครับทุกคน เฮ้ย add-on มันจะ โอ พี เกินไปไหมชนิดที่แบบว่าฆ่าหมดครีเอทีฟผมได้เลยเหรอ?